ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเจ้า KRAINIA นะวันนี้ก็ มาแบกชะโลกอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม
Okay.
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
โอ้โหอะไรวะโดนดัก คิดว่ามันมีตัวเพื่อนไม่มาร์คให้อ่ะ
ขอบคุณนะ
ขอไอซ์วอลหน่อย พบศัตรูแล้ว
โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนเมื่อกี้เลยอ่ะ กด skill ตั้งนานแล้วเพิ่งจะ dash ให้อะไรเนี่ยไปได้อยู่ได้อยู่ที่เพื่อนเพื่อนหนีเพื่อนหนีได้อยู่น่าจะดึงได้อ่ะ มามามาผมได้เกิดละ โอ้โหอะไรวะ คือผมจะได้เกิดหรือเปล่าเนี่ยลุ้นลุ้นต้องลุ้นสวยก็สวยขอบคุณครับ
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
เอ้ยมีตัว เอ้ยมีตัวเพื่อนมีตัว โอ้โหสองตัวเลย
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวหาปืนก่อนอ่าแบบนี้ก็หัวแตกเลยนี่ไง ยืนซุปแบบเหลอๆอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อึ้งไปดิครับ
ช่วยด้วย
แล้วเพื่อนเบอร์สองโดนอะไรนะ โดนคนยิงเหรอเพื่อน ใจเย็นนะขอพามของก่อน เออใจเย็นเพื่อนทำของก่อน ไหนใครมากล้าทำเพื่อนผม อยู่ไหนผมมาเอาโดน โอ้โหอะไรวะคิดว่าจะแน่สองตัวนี่แหละครับ น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าเห็นแค่สองตัวเนี้ย โอ้ไม่มีตัวเลยวะ ข้ามไปฝั่งนั้นดีกว่า
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
Unstoppable. Rampage.
ตัวนี้มีตัวหรือเปล่าอุ้ยโอ้โห สองตัวเลยใจเย็นลงเกินเลยมันเห็นผมแล้ว เอ้ยเพื่อนมาช่วยผมหน่อยเพื่อน เออวะเพื่อนมาละใส่เลย
กิล cooldown อยู่
โอ้ไม่นะเพื่อนผมไม่ โอ้โหไม่ทันว่ะ
กำลังยึดจุด
หมดแล้วเหรอเมื่อกี้ที่สองตัวสามตัวเห็นได้นะ น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าเห็นแค่สองตัวเมื่อกี้นะ ตอนนี้ขอเข้าวงก่อนนะโอ้โห อยู่นานไม่ได้เดี๋ยววงกินตายนะครับ อยู่กับเพื่อนมีตัวหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในดอกมีตัวนะ ไอ้เพื่อนเท้าขึ้นเพื่อน ไอ้ข้างบนบนหลังคาเลย เจ็บเพื่อนเจ็บ โอ้โหเพื่อนดาวไม่นะอย่าทำเพื่อนผม นี่ เฮ้ยเพื่อนยิงอะไรอ่ะเฮ้ยยิงคน เอาไม่ใช่เพื่อนนิดหลุด เละเห็นเท้าขึ้นอยู่เมื่อกี้นะไปไหนละโอ้ เฮ้ยอย่าไปยิงคนนิดหลุดดิอย่าไปยิงคนนิดหลุดดิเฮ้ย นี่ โอ้โหเพื่อนนิดหลุดอะตายไปละ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ Killing spree.
โอ้โหไม่ดาวได้ไงวะ หา เพื่อนทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ผมอุตส่าห์วิ่งมาเอาออกนอกวงเลยไม่ใช่ดิผมอุตส่าห์วิ่งออกมาเอานอกวงเลยนะเพื่อนเพื่อนทำแบบนี้ไม่ได้ ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไหวไหมนะไหวไหมนะกี่ตัวนะ โอ้ซ้ายเข้ามาอีก เฮ้ยเอายังไงดีเนี่ยเพื่อนเข้าหลังเขาหน่อยเพื่อน ข้างนอกเนี่ยวิ่งมาเจอเลยสวย ไปตัวเดียวละข้างหน้าผม เฮ้ยเลือดเท่าไหร่อ่ะ
ขอของหน่อย
อยู่บอกนะผมโดนสวนตายเนี่ย โอ้โหไม่ไหวผมว่าแล้วผมน่าจะโดนสวนตายจริงด้วยเนี่ยเฮ้ยสามตัวเลยเฮ้ย เหลือ สี่ต่อสี่ไปเนี่ยเอ้ยผมตายแล้วเพื่อนชุบได้นี่เนี่ยเพื่อน มีเหรียญเท่าไหร่กันเนี่ย ตัวนี้ห้าร้อยอ่ะ คือตอนนี้ผมเปิดไมค์บอกเพื่อนเบอร์สองให้ร่วมเหรียญกระซุบเลยนะแต่ เหรียญอยู่กับอ่าเพื่อนเบอร์สี่นะ แต่ตอนนี้มาอยู่กับมาทิ้งให้เบอร์สามเลยอะไรวะ ไม่เป็นไรครับเราดูเพื่อนก็ได้นะครับมาดูกันว่าเพื่อนเราจะเอาแชมป์ได้หรือเปล่านะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนดันไปเลยนะ เฮ้ยเอาวะ ไปแล้วหนึ่งเพื่อนผม ยังไง
ขอไอซ์วอลหน่อย
เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยโหดว่ะตัวนี้โหดว่ะคมว่ะ ตัวนี้เพื่อนผมเองนะครับตัวเนี้ย อีกตัวสุ่มมานะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคมว่ะเห็นมันชุบตัวเองไงเห็นไหมอ่ะ อ๋ออ๋ออะไรเนี่ยยืนนิ่งเฉยโอ้โห ถ้ามันไม่ชุบตัวเองนะได้แชมป์โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้แชมป์อดครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย